สวัสดีค่ะ ท่านนายก รัฐมนตรีในปีพ.ศ. 2559 วันนี้คือวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม พ.ศ. 2559 คือ คุณแหม่มอยากจะส่งเมสเสจ ไปถึง ท่านนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะคะ คุณแหม่มก็จำชื่อท่านไม่ได้เท่าไหร่เพราะว่าอยู่แคนาดาคุณแหม่มอยู่แคนาดา แต่ว่าก็ นายกคนปัจจุบันนั่นแหละคนที่ในปี 2016 นะ 2516 เนี่ย คุณแหม่ม ประชาธิปไตยถูกต้องแล้วในการปกครองประเทศชาติบ้านเมืองเพราะว่า คณะรัฐมนตรีพรรคต่างๆ ถูกกา ให้พรรคต่างๆขึ้นไปบริหารประเทศนั่นหมายถึงว่าประชาชนมอบอำนาจให้คณะรัฐบาล บริหารประเทศแทนเขา แทนประชาชนนั่นคือเขาไว้วางใจนะว่า รัฐบาลชุดนี้ จะสามารถพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง ให้ร่มเย็นเป็นสุข ให้ประชาชนเนี่ย มี อยู่ดีกินดี ด้วยสติปัญญาของคณะรัฐบาลเนี่ยที่ประชาชนไว้วางใจ นั่นคือประชาธิปไตย ถูกต้องแล้วสำหรับการปกครอง ของประเทศไทย แล้วคุณแหม่มอยู่แคนาดาเนี่ยคุณแหม่มเป็นคนแคนาดาอยู่แคนาดามา 11 ปีก็ได้เห็นถึงการปกครองการบริหารบ้านเมืองของเขานะว่า คุณแหม่มจะไม่พูดทั้งหมดเอาเป็นว่า แค่ การเสียภาษี คนทำงานต้องเสียภาษีที่นี่ แล้วก็คนไม่ทำงานก็ต้องเสียภาษีด้วยเสียภาษี GST นั่นคือ Goods Service Tax Bill Goods ก็คือสินค้าที่เราใช้จ่ายบริโภคในแต่ละวันเนี่ยเราต้องเสียภาษียกตัวอย่างเช่นคุณแหม่มไปซื้อน้ำ1ขวดราคา7บาท ถ้าร่างบิลของเมืองไทยนะนายกร่างบิลเขียนบิลขึ้นมาแล้วก็ทุกคนเห็นชอบว่า 10% ของ GST นี่ 10% ที่จะเข้ามาเงินเนี่ยมาเป็นกองกลางของรัฐบาลของเรา เป็นรายได้ของรัฐบาลที่จะเอาไปบริหารประเทศไปใช้จ่ายให้กับประชาชนที่ต้องการเงินช่วยเหลือ ไม่ใช่ว่าเขายากจนนะ ไม่ใช่ว่าเขายากจนแต่ว่า เหมือน เด็ก baby ออกมาอย่างเงี้ยเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงดูเขา ไม่ใช่ว่าเขายากจน แต่ว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาล เป็นหน้าที่ของผู้นำที่จะต้องดูแล ลูกน้องผู้ตามคนที่ไว้วางใจเรา นั่นหมายถึงว่าเงิน GST นี่นะ Goods Service Tax Bill นี่นะ คือเป็น สมมุติว่ายกตัวอย่างเช่น คุณแหม่มซื้อน้ำขวดละ 7 บาท เวลาคุณแหม่มจ่ายนี่คุณแหม่มต้องจ่าย 7 บาท 70 สตังค์เพราะนั่นคือ GST คุณแหม่มต้องจ่าย 7 บาท 70 สตังค์แล้วเงิน 70 สตังค์นี่แหละคือเป็นเงินของรัฐบาล คณะบริหารรัฐบาล ที่จะเอาไป ใช้จ่าย ส่วนไหนก็แล้วแต่ สำหรับประเทศชาติบ้านเมืองสำหรับคนของประเทศ ที่จะดูอยู่ดีกินดีที่จะเขาจะยืนขึ้นมาได้ อีกครั้งหนึ่งด้วยตัวเขาเอง คือเขายังเป็น baby อยู่เขายังต้องการความช่วยเหลือ เราในฐานะที่มีสติปัญญามีกำลังที่จะบริหารประเทศชาติบ้านเมืองนี่เราต้องคิดถึงส่วนนั้นว่าจะช่วยเขาได้ยังไง เราต้องคิดหาวิธีที่จะบริหารประเทศชาติบ้านเมือง แล้วคราวนี้ นั่นแหละคุณแหม่ม Family Mart ยกตัวอย่างนะคะ Family Mart 7-Eleven Carrefour Big C ห้างต่างๆ ที่ไหนก็แล้วแต่ที่มีการ ที่ ต้อง pay bill นะที่มีใบเสร็จนะใบเสร็จนะต้องบวกภาษี GST GST 10%ก็คือ GST 10%ทุกครั้งเลย มันต้องบวกเข้าไป 10% 10%ทุกครั้งเลย ที่เขียนบิลออกมานะ แล้วคราวนี้ อะไรอีก เขียนบิล ใช่ เขียนบิล 10%แล้วห้างร้านน่ะ สมมติว่าคาฟูนะ เป็นของชาวต่างประเทศใช่ไหม ของฝรั่งเศสนะ คาฟู เขาก็ต้องหลังจากที่เขามีรายได้ สมมติว่าเขาได้10 ล้าน ปีหนึ่งนะ รายได้เขาได้10 ล้าน เขาก็ต้องจ่าย tax ให้รัฐบาลด้วยจาก10 ล้านน่ะ 10%ถ้าลงมติแล้วว่า GST นี่ 10%ที่จะเข้าเป็นเงินของรัฐบาลเนี่ย 10%คาฟูจาก 10 ล้านนะ ยอดสุทธิเขาหักค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างของเขาแล้วนะ เขาต้องจ่าย 10%ให้รัฐบาล คือมันเป็นกฎหมาย ประเทศไทยเป็นประเทศไทยเป็นประเทศของเรา เราไม่ต้องไปเช่าที่ดินของใคร เราไม่ต้องไปเช่าอะไรของใคร ชาวต่างชาติเข้ามาจะจีนฝรั่ง อะไรก็แล้วแต่เขาต้องเสียภาษีต้องเสีย GST ต้องเสีย GST ให้กับ รัฐบาลไทย เพราะฉะนั้นเราเป็นประเทศของเรา กว่าเราจะได้ประเทศของเรามาได้เนี่ยเราเสียเลือดเสียเนื้อ ทหาร จะต้องดูแลประเทศชาติบ้านเมือง ให้คนของประเทศอยู่ดีกินดี ใครจะมาจากประเทศไหนก็แล้วแต่ถ้าเขาได้เป็นคนของไทยแล้วเขาก็คือเป็นคนไทย ก็ต้องดูแลเลี้ยงดูเขาเหมือนคนไทย นั่นคือการปกครองของแคนาดานะคะ คนผิด จับไปเข้าคุก แต่ถ้าคนดีเลี้ยงดูให้อาหารเขา ให้ชีวิตเขาให้เขาอยู่รอดปลอดภัย ปกป้องเขา กฎหมายก็ต้องยุติธรรมศักดิ์สิทธิ์ มันคือต้องอย่างนั้นในความเป็นมนุษย์แล้วมันต้องปกครองแบบนั้น และทุกคนที่ทำการค้าขายก็ต้องมีเลขที่เสียภาษีด้วย มีเลขที่เสียภาษี ทุกสิ้นปีน่ะ ก็ต้องไปจ่ายภาษีบิลทุกบิลที่ขายได้ มีขายอะไรได้บ้าง อย่างเช่นนางสาวกอ มีขายได้รายได้ปีนี้10 ล้านบาท เขาก็ต้องจ่าย 10% ให้กับรัฐบาล เขาทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆอะไรของเขาก็แล้วแต่ เขาจะต้องเสียภาษี ร้านตัดผม ทุกอย่างเสียภาษีหมด และถ้า เขาไม่มีรายได้ เขามีเงิน ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย เขาก็ต้อง ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาล ช่วยเขาทุกเดือนจนกว่าเขาจะยืนได้ด้วยตัวเขาเอง คือมันต้องเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ คือที่นี่เขาจะทำอย่างนั้น คือที่นี่เขาจะทำอย่างนั้น คุณแหม่มก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปบริหารบ้านเมืองได้ยังไง เพราะว่าก็เป็นคนที่นี่แล้ว แล้วตัวเองก็ ไม่ได้ทำงาน แต่ว่าคุณแหม่มก็เป็นห่วงนะ เป็นห่วงประเทศชาติบ้านเมืองด้วยความจริงใจ เป็นห่วง รัก คนไทย รัก ประเทศชาติบ้านเมืองก็ไม่ลืมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงนี้ก็มีปัญหากันเรื่อยมาตลอด เรื่อยมาตลอด เรื่อยมาตลอด มันไม่ใช่ปัญหาที่จะล้มเจ้า ไม่ใช่ ทำไมเราจะต้องล้มเจ้า เราไม่ล้ม คือเรามีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็คือพระมหากษัตริย์เป็นประมุข สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะทำยังไง ที่จะมีรายได้เข้ามาเป็นเงินกองกลางของ รัฐบาล แล้วรัฐบาลที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดแต่ละคนที่มารวมกันทำงานอยู่ในองค์กรคณะ รัฐบาลเนี่ย ก็ใช้จ่ายเงินบริหารเงินที่จะ ไปใช้จ่ายให้กับ ประชาชนชาวไทยที่เขา ขีดเครื่องหมายกากบาทให้กับเรา นั่นคือเขาไว้วางใจเราว่าเราสามารถ ที่จะช่วยเหลือเขาได้เวลาเขามีปัญหา เพราะฉะนั้นรัฐบาลแต่ละชุดเนี่ย จะต้องไม่โกงกิน คุณแหม่มเห็นนี่โกงกินตัวเองดิสบายแล้ว ประชาชนเดือดร้อนนี่ มันน่าเกลียดมากเลยนะ แล้วก็เห็นแก่ตัวเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ มันไม่ใช่ ต้องเปลี่ยนใหม่ ต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะคณะรัฐบาลของเมืองไทย ต้องเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัว ต้องเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาปราณี ต้องรักประเทศชาติบ้านเมือง ต้องรัก คนไทย ที่จะเข้ามาบริหารประเทศชาติบ้านเมือง ต้องคิดว่าจะทำยังไงที่จะให้ บ้านเมืองอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็ ทุกคนได้รับความเป็นธรรม ได้รับความยุติธรรม ในการดำเนินชีวิต ในการ รายได้ของเขาก็ต้องเพียงพอ เขาต้องมีอาหาร มีเสื้อผ้า มีที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย มีเครื่องนุ่งห่ม นั่นคือมนุษย์จะต้องได้รับ เราเป็นผู้นำ เราเป็นคนที่มีสติปัญญามากกว่าเขา เราจะต้องคิดว่าเราจะทำยังไง เราถึงจะ ทำให้คนที่เขาไว้วางใจเราน่ะ เขาได้รับความสุข เขาได้รับในสิ่งที่ เราต้องการ เขาก็ต้องการเหมือนกับเรา ใช้สติปัญญาที่เราเรียนมา เราจบด็อกเตอร์ เราจบปริญญาเอก ปริญญาตรี ปริญญาโท บางคนไม่ได้เรียน เขาเรียนแค่ชั้นป.4 แต่เขาไว้วางใจเรา ทำไมเราหักหลังเขา ทำไมเราไม่มองเห็นความเป็นมนุษย์ บางคนก็มีแต่เซ็กในสมอง ขอให้กูกินดีอยู่ดี ขอให้กูมีเซ็ก กูก็ไม่สนใจคนอื่นถีบหัวไปเลย ขอให้กูได้อยู่สบาย อย่างนั้นมันไม่ถูกต้องนะ คุณหมายว่ามันไม่ยุติธรรม มันไม่ยุติธรรมเลย สำหรับผู้นำ ผู้นำไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้น ต้องเสียสละ เสียสละบางครั้งแม้แต่ชีวิตของตัวเองก็ยังยอมเสียสละได้เลย เหมือนพระเยซูคริสต์ ยังตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่ชำระความผิดบาปให้กับมนุษย์ นั่นคือความรักแท้ แล้ว เป็นตัวอย่างที่ดี แล้วผู้นำก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องมีความรักแท้ด้วย เราจะทำยังไง ที่จะให้ คนที่เขาไว้วางใจเรานะ เขาได้รับความสุข เขาได้รับความยุติธรรม ไม่ใช่ว่าเป็นคนเจ้าเล่ห์ ตอนที่ยังไม่ได้ผลประโยชน์พูดจาอ่อนหวาน พูดจาดี พอหมดผลประโยชน์แล้วถีบหัวเข้าไป